ผมสวยจังเลยนะคะ ฉันเองก็เคยมีพี่สาวที่ไว้ผมยาว แต่ฉันก็ไม่เคยไว้ผมยาวเลย เพราะคิดว่ามันเกะกะ ขอโทษนะเนซึโกะจัง ที่ฉันเคยคิดจะทำร้ายเธอ เพียงเพราะว่าเธอเป็นอสูรเลยคิดจะกำจัดเธอทิ้ง ในตอนนั้นที่พวกเขาเข้ามาขวาง ดีแล้วล่ะที่เป็นแบบนั้นน่ะ ว่าไปนั่นนะ เนซึโกะเองก็มีน้องสาวนี่นา คงจะเป็นพี่สาวที่ดีมากๆเลยสินะ อสูรตนแรกที่ชนะแสงตะวัน ความหวังของพวกเรา แสงแห่งความหวังครั้งนี้ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้มันดับลง เป็นอันเด็ดขาด
ยุ่งอยู่งั้นเหรอ
อย่ามารบกวนพวกเราได้ไหมคะคุณโนมิโอกะ
นี่ข้ารบกวนงั้นเหรอ
อยากกินเฉาก๊วย
เมื่อไหร่จะเลิกพูดถึงมันสักทีฮะ
อยากกินเฉาก๊วย
ไม่มีไว้ว้ายเลิกพูดถึงมันสักทีเถอะ ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาต้าเอง หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe ช่องตาต้าเอง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ